ค่ะวนิชาศูนย์โรคข้อและกระดูกวันนี้มีข่าวดีจะแจ้งให้ทราบนะคะว่าขณะนี้ทางศูนย์ของเราเนี่ยค่ะมีผลิตภัณฑ์ที่ขายดีอันดับหนึ่งนะคะได้รับความชื่นชอบและนิยมจากผู้ที่ได้ทดลองใช้จริงจากทั่วประเทศค่ะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ดีบูลค่ะเป็นดีบูลชนิดผงนะคะเหมาะสำหรับท่านที่มีปัญหาในเรื่องของข้อเข่าอักเสบปวดข้อปวดเข่าปวดหลังปวดเอวปวดสะโพกชาร้าวลงขาดีบูลเป็นสารสกัดธรรมชาติทั้งหมดเจ็ดชนิดเป็นหนึ่งเดียวอยู่ในกล่องนี้นะคะติดต่อสอบถามโทรมาที่เบอร์ศูนย์ของเราตามเบอร์ข้างล่างได้เลยนะคะ
พานีถนัดช่างค่ะ
ค่ะ
อดีตเป็นครูอ๋ออาการที่มันเกิดขึ้นก็คือพอเดินแล้วมันก็จะมีเสียงดังที่หัวเข่ารู้สึกเลยแล้วก็มันก็ดัง
ค่ะ
กรอบแกรบ
ค่ะ
ดังตลอดตลอดเลย
อ๋อเวลาเดินนี่คือดังตลอดเลยค่ะ
อ่าค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เจ็บ
จ้ะ
มันรู้สึกว่าเจ็บแล้วก็ปวด
ค่ะ ค่ะ อา
ก้าวขึ้นนั่งลงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลย
อืมลำบากเลยเนาะแม่เนาะอ่า
ใช่
แล้วก็ยังไงคะ ได้รู้จักดีบูนยังไงคะ
อ่าพอดีลูกชายเอามาแนะนำให้แล้วก็ว่าเออเนี่ยแม่กินลองกินตัวนี้ดูเผื่อจะอาการดีขึ้นเป็นตัวเนี้ยค่ะเป็นผงเนี่ยค่ะ
ค่ะค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ เป็นดีบูนผง
ใช่ค่ะอาการ
ค่ะ ไงบ้าง
อยู่สามวัน
สาม วัน
จ้ะ
ค่ะ มีความเปลี่ยนแปลงยังไงคะ
อาการ อาการที่มันดังอ่ะ
จ้ะ
มันดังอ่ะมันก็แบบหายไป
อ๋อเสียงดังหายเลยเหรอคะ
อ่าเสียงดังเนี่ยหายเลยสามวันประมาณสามซองแล้วอะนะ
อ๋อค่ะ โอ้ค่ะๆ
อ่าเสียงดังเนี่ยหายไป
ค่ะ
กว่าจะรู้สึกว่ามันหายเจ็บแล้วสามารถจะเดินได้จริงจังเลยคือผ่านไปแล้วสองกล่อง
ค่ะ สอง กล่องนี่คือ สิบซอง
สิบวันสิบวันค่ะ
สิบวันยังใช้ วอล์กเกอร์ อยู่ไหมคะ?
ไม่ใช้แล้วค่ะมันจะมีใช้ก่อนที่จะกินตัวเนี้ย
อืม จ้ะๆค่ะๆ
ตอนนั้นน่ะใช้พอเดินแบบเดินแล้วมันจะทรุด
อื
เดินแล้วมันเดินไม่ไหว
ม ค่ะ ค่ะ
ก็ใช้ walker อยู่พักหนึ่ง
ค่ะ โอ้ค่ะ
อืม จ้ะ
โอ้โฮ ดีใจไหมคะแม่ที่อาการ <chuckles>
ดีดีใจดีมากเลย
อาการดีขึ้นเนาะ
เออคือดีใจที่เราไม่ต้องไป
ค่ะ ค่ะ
หาหมอ
อ๋อ
แล้วเราก็ไม่ต้องพบแพทย์ที่จะต้องลำบากไปซะทุกอย่างเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และสิ่งที่กลัวคือผ่าตัด
อืม ค่ะ แล้วหลังจากนั้นการทาน
ก็ยังทานอยู่เรื่อยๆบางทีก็วันเว้นวันก็มันก็ดีขึ้นทุกวันนี้ไม่เจ็บ
อือฮึ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ไม่เจ็บคือเราสามารถเดินได้สะดวก
อา เดินได้